ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Thai-Car Zone วันนี้ผมมาจะพาทุกคนมาทำความรู้จักและรีวิวเชิงลึกเกี่ยวกับ GWM Tank Titan 900 รถอเนกประสงค์แบบออฟโรดที่กำลังถูกพูดถึงอย่างมากในประเทศไทยตอนนี้หลายคนอยากรู้ว่ามันดีแค่ไหน ขับจริงเป็นอย่างไรอัตราเร่งแรงหรือไม่ระบบขับเคลื่อนออฟโรดทำได้ดีจริงหรือเปล่า รวมถึงราคาจำหน่ายในไทยจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ วันนี้ผมมาจะสรุปทุกประเด็นให้ครบ จบในคลิปเดียวแบบละเอียดที่สุดเท่าที่แฟนๆของช่องเราต้องการ ก่อนอื่นต้องบอกเลยว่า Tank Titan 900 คือรถที่ GWM ตั้งใจทำออกมาเพื่อชนกับกลุ่ม SUV Full Size ระดับลุยได้จริง จุดเด่นคือขนาดใหญ่ดีไซน์บึกบึนเครื่องยนต์แรงเทคโนโลยีจัดเต็มและฟีเจอร์ด้านความปลอดภัยแบบรถยุคใหม่ครบทุกอย่าง ตั้งแต่คุณเห็นตัวรถครั้งแรก คุณจะรู้สึกได้ทันทีว่ามันไม่ใช่ SUV ธรรมดาธรรมดาเพราะหน้าตามาแบบโหดจัด ไฟหน้าเลดทรงเหลี่ยมกรอบไฟขนาดใหญ่เส้นสายตัวถังชัดเจนกรอบกระจังหน้าทรงหนาแบบรถลุยแท้ๆยิ่งขับสวนบนถนนไทยความรู้สึกคือใหญ่จริงหนักแน่นจริง และมีความเป็นเอกลักษณ์แบบแท้งซีรีส์เต็มๆ ด้านขนาดตัวถัง Tank Titan 900 ถือว่าโตกว่าส่วนใหญ่ใน segment ภายในกว้างแบบนั่ง7ที่นั่งได้สบายๆเบาะทุกตำแหน่งออกแบบให้รองรับการเดินทางไกล วัสดุในห้องโดยสารเกรดดีเบาะหนังแน่นนุ่มบวกกับดีไซน์คอนโซลที่ดูพรีเมียม มีจอขนาดใหญ่ทั้งในส่วนของมาตรวัดและจออินโฟเทนเมนต์และระบบเสียงแบบรอบทิศทางที่ให้ความรู้สึกจริงจังกว่า SUV รุ่นทั่วไป ในเรื่องเทคโนโลยีก็จัดเต็มเช่นระบบควบคุมด้วยเสียง Apple CarPlay Android Auto ระบบนำทางอัจฉริยะและกล้องรอบคันความละเอียดสูงรวมถึงกล้องมุมใต้ท้องรถที่ช่วยตอนลุยทางโหดๆ ด้านสมรรถนะต้องถือว่าเป็นจุดเด่นที่สุดของ Tank Titan 900 เพราะมันมาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน V6 เทอร์โบคู่ขนาด 3.0 ลิตรให้แรงม้าและแรงบิดที่สูงมาก อัตราเร่งต้นดีมากเหยียบแล้วพุ่งแบบรู้สึกได้ทันทีแม้ตัวรถจะมีน้ำหนักค่อนข้างสูงก็ตาม เกียร์อัตโนมัติ 9 สปีดที่เซตมาค่อนข้างลงตัว เปลี่ยนเกียร์ไหลลื่นไม่กระชากและตอบสนองไวเวลาเร่งแซงบนไฮเวย์ ในส่วนระบบขับเคลื่อน 4WD เป็นอีกอย่างที่ทำได้ดีมาก มีโหมดลุยให้เลือกหลายรูปแบบเช่น Snow Sand Mud Rock พร้อมระบบบล็อกเฟืองท้ายระบบควบคุมความเร็วลงทางลาดชัน และระบบช่วยสตาร์ทบนทางชันที่ใช้งานจริงได้ดี นอกจากนี้ช่วงล่างของไททัน 900 เซตมาแบบนุ่มนวลขับในเมืองก็สบายขึ้นลูกระนาดก็ไม่กระแทกจนเกินไป แต่พอออกถนนลูกรังก็ยังเกาะถนนได้ดีทำให้มันเป็นรถที่ขับได้อเนกประสงค์ สำหรับใครที่กังวลเรื่องความปลอดภัย ต้องบอกเลยว่ารถรุ่นนี้อัดเต็มทุกเทคโนโลยี เช่นระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบควบคุมพวงมาลัยรักษาเลน ระบบเตือนมุมอับสายตา ระบบเตือนรถตัดหลัง และระบบ Cruise Control แบบแปรผันที่ช่วยให้ขับไกลๆง่ายขึ้นมาก โดยรวมแล้วใครที่ใช้ในเมืองก็ปลอดภัย ใครที่ขับทางไกลก็ได้ความสบาย และใครที่ชอบลุยก็พร้อมทุกสถานการณ์ อีกหนึ่งคำถามใหญ่คือราคาในไทยจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ ปกติแล้ว GWM วางราคาค่อนข้างคุ้มค่าเมื่อเทียบกับสเปค ถ้าเข้าสู่ตลาดไทยจริงราคาคาดว่าอาจเริ่มต้นที่ช่วง 2.4 ถึง 3 ล้านบาท ขึ้นอยู่กับสเปคและออปชันที่นำเข้า แต่ถ้าเทียบกับ SUV ใหญ่ๆแบรนด์อื่นที่ราคาทะลุ 4-6 ล้านบาท ตัวนี้ถือว่าคุ้มอย่างเห็นได้ชัด ทำให้เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมาก โดยเฉพาะคนที่อยากได้รถลุยจริงแต่ไม่ต้องการจ่ายสูงแบบแบรนด์หรู คิดแบบใช้งานจริง Tank Titan 900 เหมาะกับคนที่ต้องการ SUV สำหรับครอบครัวที่นั่งสบาย ขับในชีวิตประจำวันได้ดีแต่ก็ยังเป็นรถพร้อมลุยหนักเวลาออกต่างจังหวัดหรือขึ้นเขา การเก็บเสียงในห้องโดยสารทำได้ดี พวงมาลัยนิ่งแม้ใช้ความเร็วสูง ความรู้สึกโดยรวมคือขับง่ายยกว่าที่คิดแม้ตัวรถจะใหญ่ก็ตาม ถ้าคุณเป็นสายท่องเที่ยวสายแคมปิ้งสายลุยออฟโรดหรือคนที่อยากได้ SUV หน้าตาดุดัน เครื่องแรงเทคโนโลยีครบและราคาคุ้มกว่าแบรนด์ยุโรปหลายๆ รุ่น Tank Titan 900 คือรถที่ควรอยู่ในลิสต์แน่นอน ด้วยภาพรวมทั้งหมดนี้มันเป็น SUV ที่สมดุลทั้งความแรง ความปลอดภัยความสบาย และความลุยได้จริง และนี่คือรีวิวแบบจัดเต็มของ GWM Tank Titan 900 จาก Thai-Car Zone ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ๆในอนาคต คอมเมนต์บอกได้เลยว่าอยากให้เรานำรถรุ่นไหนมาทดลองขับหรือรีวิวเพิ่มเติม ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า